แล้วก็พฤติกรรมส่วนใหญ่ในการกระโดดเลยนะจะเป็นพฤติกรรมในการหนีนะคะหรือต่อสู้กับศัตรูตามท้องทะเลนั่นเองค่ะเอามาดูความแข็งแรงทางด้านร่างกายบ้างเราพักอุปกรณ์ไว้ก่อนเอาขอดูความแข็งแรงของน้องโบก่อนเลยแล้วกันค่ะตัวเล็กๆแบบนี้ร่างกายแข็งแรงหรือเปล่าอันน้องโบโชว์ความแข็งแรงให้ชมหน่อยแล้ว โอ้ยมีท่านผู้ชม แล้วก็พฤติกรรมส่วนใหญ่ในการกระโดดเลยนะจะเป็นพฤติกรรมในการหนีนะคะหรือต่อสู้กับศัตรูตามท้องทะเลนั่นเองค่ะเอามาดูความแข็งแรงทางด้านร่างกายบ้างเราพักอุปกรณ์ไว้ก่อนเอาขอดูความแข็งแรงของน้องโบก่อนเลยแล้วกันค่ะตัวเล็กๆแบบนี้ร่างกายแข็งแรงหรือเปล่าอันน้องโบโชว์ความแข็งแรงให้ชมหน่อยแล้ว โอ้ยมีท่านผู้ชมถ่ายภาพกันให้พรึบเลยไอ้ยิ้มหวานๆโชว์กล้องหน่อยแล้วยิ้มหวานๆแฮ่ ไอ้ยิ้มหวานๆไอ้ยิ้ม ยิ้มแฮ่ ว้ายพอแล้วพอแล้ว ไอ้ยิ้มด้วยง่วงด้วย <laughs> เป็นเด็กอนุบาลนะต้องนอนด้วยนะแต่ว่า15 ปีแล้วนะคะยังนอนอยู่นะนอนกลางวันอยู่อ่ะเราดูน้องโบกันไปแล้วมาดูหนุ่มใหญ่ของเราบ้างทางด้านนี้หนักใจจริงๆโชว์แบบเขาไหวไหมติ๊กไหวไหมลูก ว้าว ได้ไหมเอ่ยไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว จะโชว์ได้ไหมเอาไม่มีปัญหาเนาะโอเคมาดูกันแล้วกันว่าแข็งแรงจริงหรือเปล่าพร้อมแล้วหนึ่งสองโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้โชว์แล้วเหรอคะอ๋อล้อเล่นผมคิดว่าโชว์แล้วตกใจอ่ะของจริงเป็นแบบไหนโชว์หน่อยแล้วนี่ แข็งแรงมากโอ้ยเวทีสะเทือนกันเลยทีเดียวอ่ะเห็นการเดินของพี่ติ๊กบอกแล้วว่าสุดยอดมากมีสุดยอดกว่านี้อีกท่านผู้ชมคะน้องโบนี่ลงมาเลย เดี๋ยวน้องโบของเราจะบอกสเต็ปในการเต้นโชว์นั่นเองค่ะสุดยอดสักแค่ไหนดูสิมา แล้วเอิบเอิบเอิบเฮ้บ้า เออ สุดยอด ไม่อายไม่ขำด้วย เออ แอบบ่อยมากเอวดีขนาดนี้นะ สุดยอด อ่ะน้องโบงัดโชว์หน่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพ ค่ะเอามานอนทำไมตรงนี้ นอนไม่ได้ โออายต่างหากโออายแล้ว โอ้ ไม่ต้องอายแล้วมั้งคะ ไม่เหลืออะไรให้อายแล้วอยากอายอยากอายก็นอนแบบนี้เลยนะ โอ้น้ำใจดีแล้วก็ ปรบมือให้ ได้20 บาทนี่ตบให้เหมือน200เลยนะคะอ่ะเราเต้นโชว์กันไปแล้วเดี๋ยวความสามารถต่อไปเราออกกำลังกายโชว์ท่านผู้ชมบ้างนะคะน้องแมวน้ำออกกำลังกายได้ด้วยและนี่คือฮูลาฮูปค่ะมีเอวไหมไม่แน่ใจนะคะใช้อะไรเล่น music มา โอ้ ใช้คอค่ะโบไปแล้ว ค่ะออกกำลังกาย จริงๆแมวน้ำยังเล่นต่อได้อีกยาวๆนะแต่พวกคุณของเราเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้เริ่มมืดไปหมดแล้วนะหูตาเริ่มลายอ่ะฮูลาฮูปเก็บไป เอาลูกบอลมาอีกแล้วความสามารถนี้เล่นกีฬาดีกว่าค่ะท่านผู้ชมมาดูความรวดเร็วของน้องแมวน้ำมาให้น้องๆเป็นกองเชียร์ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะโยนลูกบอลลงไปในน้ำนะแล้วน้องติ๊กกับน้องโบจะต้องไปแข่งขันค่ะเก็บลูกบอลขึ้นมาถอยครูฝึกอยากให้ตัวไหนเป็นแชมป์อยากให้ตัวไหนชนะเชียร์ได้เลยแต่ว่าก่อนอื่นต้องวอร์มก่อนนะเอาละค่ะเดี๋ยวให้น้องวอร์มก่อนเนาะโอ้ อันนี้คือการวอร์มใช่ไหมคะพี่ติ๊กคะโอ้โห ต้องวอร์มก่อนโบวอร์มไหมเอาวอร์มเหมือนกันเลยยังไงคะโบจ๋า เออ ติ๊กโบ โอ้มีแพ้ ไหวหรือเปล่าคะ สบายมากเนาะอ่ะอยากให้ตัวไหนชนะเชียร์ดังๆเชียร์ได้เลยเนาะพร้อมแล้ว1 2 3น้ำเต้าน้ำเต้าติ๊กน้ำโบติ๊กน้ำโบเร็ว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 โอ้ แต่ละตัวมาแล้วมาแล้วติ๊กน้ำโบ โอ้ น้องติ๊กนั่นเองโอ้ แพ้ โอ้ไม่อายเขาเลย โอ้ยแชมป์ของเรานั่งเงียบเลยพี่ติ๊กค่ะความสามารถนี้พี่ติ๊กชนะ แต่ไม่เป็นไรน้องโบ ให้น้องโบแก้มือใหม่เดี๋ยวเราไปแข่งบาสเชียร์ได้เหมือนเดิมโอ้โห ชนะเลยนะเพราะฉะนั้นอยากให้ตัวไหนเป็นแชมป์ค่ะเชียร์ได้เลยพร้อมแล้วหนึ่งสองไป เอาละติ๊กดูบอลติ๊กดูบอลกระโดดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บมาแล้วเรียกกันดี น้องโบ น้องโบจะพลิกเอาชนะได้หรือเปล่าแต่ขอถามเลยว่าทำไมเลงนานจังเลยติ๊กเลงนานแล้วคนรีบหน่อยนะพี่คะพร้อมแล้วหนึ่งสองไป เอาละค่ะติ๊กดูบอลติ๊กดูบอลไปแล้วไปแล้วน้องโบเรียบร้อย โอ้โห ป้องกันแชมป์ไว้ไม่ได้นะน้องโบพลิกเอาชนะไปนะโอ้ หมดแรงโอ้ยเยอะเย้ย มีเยอะเย้ย ทำได้นี่ดีใจเสียงดังนะเอาไม่เป็นไร ก่อนจบไปแล้วกีฬาต้องมีแพ้มีชนะบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะมาดูความสามารถนี้กันดีกว่าค่ะพี่ติ๊กของเราโชว์เนาะแมนแมนก็โชว์กันนะคะนี่มาดูค่ะมาดูนี่โอ้น้องบาร์บี้ หรือว่าให้น้องโบเล่นความสามารถนี้มาดูการใช้คน รอบแล้วกันคุณผู้ชมคะเดี๋ยวน้องบาร์บี้ตัวนี้นะคะจะไปยืนอยู่บนปลายจมูกของพี่ติ๊กค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าพี่ติ๊กจะประคองน้องบาร์บี้จากในน้ำนะคะขึ้นมาส่งพี่ครูฝึกบนแคนได้หรือเปล่าอันนี้ปล่อยมือแล้วนะคะโอ้ มาเลยค่ะพี่ติ๊กค่ะ มาพร้อมกับน้องบาร์บี้นะมาในท่าโบกมือบ๊ายบายคุณผู้ชมด้วยตะคริวกินบาร์บี้ของเราแล้วหรือเปล่าคะตัวตรงมากๆเลย ในน้ำของรอดแล้วค่ะขึ้นแทนจะไหวหรือเปล่าขึ้นมาแล้วสบายเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดมากๆเลยยกเยกยกเยกขนาดนี้ทำไมไม่หล่น ง่ายๆติดแม่เหล็กไว้นะเอาไม่มี ครูฝึกได้บอกเลยไม่มีไม่ใช่นะคะเอาละค่ะและการแสดงของน้องแมวน้ำนะคะก็เดินทางค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเนาะแต่ว่าหลังจากนี้ไปเรามีกิจกรรมค่ะให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกับเรานะมีกิจกรรมมามอบกับท่านผู้ชมด้วยหลังจากนี้ไปนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ตรงนี้หรือท่านผู้ชมที่ขึ้นมาใหม่นะสามารถเข้ามาชมน้องแมวน้ำใกล้ๆนะคะหรือมาเรียน รู้น้องแมวน้ำได้นะในส่วนของระเบียงด้านหน้าของเราตรงนี้นะคะเดี๋ยวน้องโบค่ะจะขึ้นไปโชว์ความน่ารักถึงบนโขดหินเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนทุกท่านเข้ามาชมความน่ารักของน้องได้เนาะหรือท่านผู้ชมท่านใดอยากให้รางวัลน้องด้วยอีกหนึ่งกิจกรรมของเรามอบรางวัลให้ด้วยได้นะสำหรับท่านใดอยากให้รางวัลน้อง น้ำสามารถถือสมบัตินิ่งๆไว้ในมือได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องแมวน้ำของเราค่ะจะรับรางวัลนะคะออกจากมือของท่านผู้ชมเองนะคะในส่วนของวันนี้รอบนี้ทีมงานแมวน้ำต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ปิ๊กติ๊กน้ำเปิดค่ะขอบคุณบ๊ายบายท่านผู้ชมที่น่ารักของเราด้วยค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม